การจัดการการติดตามลูกค้าด้วยระบบ CRM การติดตามลูกค้ามีความสำคัญต่อการสร้างและรักษาความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นกับลูกค้าเป็นอย่างมากนะคะ แต่เราจะทำอย่างไรหากฐานลูกค้าของเราเนี่ยมีเยอะขึ้นเรื่อยๆ ลูกค้าใหม่เราก็ต้องให้ข้อมูลนะคะ เราต้องปิดการขายพวกเขาเหล่านั้นให้ได้ ลูกค้าเก่าเราก็ต้องดูแล ระบบการจัดการลูกค้าสัมพันธ์หรือ CRM เนี่ยจึงเข้ามาช่วยในส่วนนี้ได้เป็นอย่างดีค่ะ ตัวระบบ CRM นะคะ สามารถช่วยธุรกิจจัดการการติดตามลูกค้าได้ โดยการเป็นศูนย์กลางในการเก็บข้อมูลของลูกค้าทั้งลูกค้าเก่า ลูกค้าใหม่นะคะ สามารถนำข้อมูลพวกนี้มาติดตามลูกค้าแต่ละราย การแจ้งเตือนการนัดหมาย ซึ่งรายการเหล่านี้นะคะ จะสามารถจัดการได้ทั้งในรูปแบบอัตโนมัติ เพื่อให้นักขายสามารถโฟกัสค่ะ หรือว่าให้ความสนใจไปในส่วนที่สำคัญก็คือนำเสนอข้อมูลผลิตภัณฑ์ และปิดการขายให้ได้ค่ะ ในคลิปนี้นะคะ GOT IT จะพาคุณมารู้ถึงวิธีที่ธุรกิจสามารถใช้ระบบ CRM เพื่อจัดการการติดตามลูกค้าได้อย่างมีประสิทธิภาพกันค่ะ อย่างแรกค่ะ เราต้องจัดเก็บข้อมูลลูกค้าไว้ที่ศูนย์กลางก่อน ขั้นแรกในการจัดการการติดตามลูกค้าด้วย CRM นะคะ หรือระบบ CRM เนี่ยคือจัดเก็บข้อมูลลูกค้าไว้ที่ศูนย์กลาง ข้อมูลที่รวบรวมไว้นะคะ มีตั้งแต่ข้อมูลพื้นฐานอย่างเช่น ชื่อที่อยู่อีเมลหมายเลขโทรศัพท์และช่องทางติดต่อ รวมถึงข้อมูลประกอบอาทิเช่น ประวัติการสื่อสารกับลูกค้าของคนนั้น ประวัติการนัดหมาย ประวัติการซื้อสินค้าเป็นต้นค่ะ ด้วยการจัดเก็บข้อมูลลูกค้าในตำแหน่งศูนย์กลาง หรือว่าเก็บไว้ที่รวมศูนย์เนี่ยผู้จัดการฝ่ายการตลาด ผู้บริหาร รวมถึงนักขายที่เกี่ยวข้องกับลูกค้าแต่ละราย สามารถเข้าถึงข้อมูลลูกค้าได้อย่างรวดเร็ว และสามารถปรับแต่งการสื่อสาร เพื่อติดตามผลให้เป็นแบบอัตโนมัติที่ปรับให้เป็นส่วนตัว หรือทำเป็น personalization ที่เป็น automatic ได้ค่ะ อย่างต่อมาค่ะ เราสามารถตั้งค่าการติดตามพวกนี้เป็นอัตโนมัติได้ ขั้นตอนที่ 2 ก็คือ ถ้าเราเวลาเรามีลูกค้าเนาะมันไม่ใช่ว่าเราเจอลูกค้าครั้งเดียวแล้วจะปิดงานได้ เราต้องมีการติดตาม เราต้องมีการอัปเดตข้อมูลให้ลูกค้าบ่อยๆ ซึ่งพวกนี้ค่ะเราสามารถทำเป็น workflow อัตโนมัติได้ด้วยระบบ CRM ระบบ CRM นะคะสามารถตั้งค่าการติดตามผลแบบอัตโนมัติได้นะคะ ซึ่งระบบ CRM ที่ดีเนี่ยควรจะช่วยให้ธุรกิจต่างๆ รวมถึงเซลล์ของคุณทีมงานของคุณ สามารถทำงานอัตโนมัติอย่างเช่น การส่งอีเมลติดตามผล การจัดตารางนัดหมาย และการโทรออกเป็นต้นค่ะ เพราะงานเหล่านี้เป็นไปโดยอัตโนมัตินะคะ ธุรกิจรวมถึงผู้เกี่ยวข้องต่างๆ สามารถมั่นใจได้ค่ะว่า พวกเขาเนี่ยกำลังติดตามลูกค้าอย่างทันท่วงทีและสอดคล้องกันนะคะ รวมถึงลดภาระงานในส่วนเอกสารที่ต้องจัดทำซ้ำๆของทีมที่เกี่ยวข้องได้ด้วยค่ะ อย่างต่อมาเราสามารถปรับแต่งการสื่อสารได้ด้วยระบบ CRM ค่ะ ระบบ CRM นะคะสามารถปรับแต่งการสื่อสารให้ต่อลูกค้าแต่ละรายได้นะคะ โดยระบบ CRM ที่ดีควรจะต้องมีตรงนี้เป็นอย่างมากนะคะ เพราะว่าตัวนี้จะช่วยธุรกิจของคุณสามารถปรับแต่งการสื่อสารเพื่อติดตามผลตามข้อมูลตามพฤติกรรมของลูกค้าอย่างเช่น ธุรกิจของคุณสามารถส่งอีเมลตามความสนใจของกลุ่มลูกค้าเป้าหมายที่เราแบ่งไว้หรือเราทำ segmentation ไว้ หรือการนำเสนอโปรโมชั่นตามประวัติการซื้อที่ผ่านมาเป็นต้นค่ะ อย่างต่อมาค่ะ พอเรามี ปรับแต่งสื่อสารแล้วเราก็ต้องติดตามผลเนาะ เพราะเราอยากรู้ค่ะว่าสิ่งที่เราทำไป สิ่งที่เรานำเสนอไปกับลูกค้าเนี่ย ลูกค้ามีการตอบสนองอย่างไรบ้าง ระบบ CRM ที่ดีค่ะ ควรให้ธุรกิจมีเครื่องมือในการติดตามการโต้ตอบของลูกค้าผ่านช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอีเมลนะคะ โทรศัพท์ โซเชียลมีเดียที่เรามีเป็นต้น นอกจากนี้ค่ะ ทางผู้ประกอบการผู้บริหารและทีมที่เกี่ยวข้อง ควรจะสามารถเห็นประวัติการโต้ตอบที่ผ่านมากับลูกค้าแต่ละรายได้ เพื่อให้พวกเขาสามารถดำเนินงานต่อจากจุดที่ค้างไว้ในการสนทนาก่อนหน้านี้ เพื่อสร้างความประทับใจในการดูแล และแก้ปัญหาให้ลูกค้าแต่ละรายได้ดีที่สุดค่ะ ต่อมาเราต้องใช้การวิเคราะห์และรายงานเพื่อปรับปรุงกระบวนการติดตามผล อันนี้เป็นขั้นตอนสุดท้ายของระบบ CRM เลย เราควรใช้เครื่องมือการวิเคราะห์และรายงานที่ระบบ CRM มีให้นะคะ ให้เป็นประโยชน์มากที่สุด เพื่อปรับปรุงกระบวนการติดตามผลค่ะ ตัวระบบ CRM ที่ดีนะคะ ควรจะช่วยให้ธุรกิจของคุณสามารถติดตามตัวบ่งชี้ประสิทธิภาพหลักหรือ KPI อย่างเช่น อัตราการตอบกลับหรือ response rate นะคะ อัตราการแปลง conversion rate นะคะ และความพึงพอใจของลูกค้าอย่างเช่น customer satisfaction rate เป็นต้นนะคะ นอกจากนี้ค่ะ ธุรกิจควรสามารถสร้างรายงานและแดชบอร์ดที่กำหนดเองได้ เพื่อติดตามความคืบหน้าไปสู่เป้าหมายที่องค์กร หรือธุรกิจของเราตั้งไว้เป็นส่วนตัวได้ค่ะ โดยสรุปแล้วนะคะ การจัดการติดตามลูกค้าด้วย CRM เป็นสิ่งสำคัญในการสร้างและรักษาความสัมพันธ์กับลูกค้านะคะ ได้อย่างแข็งแกร่งยั่งยืนค่ะ ด้วยการจัดเก็บข้อมูลลูกค้าไว้ที่ศูนย์กลาง ตั้งค่างานติดตามอัตโนมัติ ปรับแต่งการสื่อสาร ติดตามผล การใช้เครื่องมือวิเคราะห์และรายงานนะคะ นักการตลาดและทีมลูกค้าสัมพันธ์ สามารถจัดการติดตามลูกค้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ และรับข้อมูลเชิงลึกอันมีค่าในการดำเนินธุรกิจจากการใช้ระบบ CRM ได้ค่ะ